โอ้เห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหมทุกคน อันนี้เขาเรียกว่าปลาเงี้ยน หรือปลาอะไรนะว่า
ปลาแรงไง
ปลาอกกะแลนะที่เขาเรียกกันปลาอกกะแลหรือปลาเงี้ยนนะอู้น่ากินมาก
ปลาเงียนแต่แต่คนไม่เกี่ยวนะอืม
อันนี
คน้ไม่เกี่ยว
อันนี้ช่างอะไรคะ ช่องดังเลยนี่ช่างอะไรคะ
สุนิโจทราเวลยูทูบครับ
นี่ อันนี้ช่างอะไรคะ
กอล์ฟ Street Food Thailand ครับผ่มนี
เน อ่าอ่าโชว์หน่อย่ค่ะ โชว์หน่อย
กินยังไงเอาถือให้เอาทำไง
อ่
นี่นี่อู้
วิธีการวิธีการทำไง
า
นี่นะทุกคนนี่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 
อันนี้ของอร่อยของใต้เหรอคะ
เอาสองตอนเลยสองตอน
สามไปเลย
ปาด
เอาใส่ผักด้วยสิ
นี่ไง
เออใส่ผัก
นี่ดูนี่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 
อันนี้ของอร่อยของใต้เหรอคะ
ใช่ครับโหนี่ดูทุกคน
ปาดทีโท
บางเบิด บางเบิด
มีเออ
บาง
เอาไปกาวหลังไปกาวหลัง
บางเบิดเลย
ใช่ไหม
ของสดของอร่อยต้องบางเบิดเท่านั้น
เออเฮ้อ
นี่ จันทิมารีสอร์ท
ที่จันที่มารีสอร์ทนะหูนี่ดูดู
นี่
นี่มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆเนี่ย
ที่จันทิมารีสอร์ทเท่านั้นค่ะ อื
อือหือ
ม สุดยอด
ยอด
เกินหนึ่งนาทีไหม
โอเค